พ่อศิลปินแห่งชาติ
นะครับ
คุณอาวปอฉลาดน้อยนะครับครับคุณย่าอ่ะคุณ
มันก็จะทำให้รถของเราสะอาดวัตถุมงคลมา
คุณอาวเป็นไงครับเมื่อนี้มาพอกันครับคุณย่าช่วง
นี่ก็เป็นที่น่าสนใจ
งานหยังเนี่ยงานหยังเนี่ย
อยากจะได้กลับบ้านัห้อย
ครับสวัสดีคร บ
สรงน้ำพระ
คอให้ลูก
พ่อปอฉลาด
สรงน้ำ
มีองค์หลวงพ่อพระไสยมีท่านท้าวเวสสุวรรณ
น้อยคุณแม่มุกดาคุณแม่บุญสวงเด่นดวง
ครับ
นะก็
เอามานี่
สวัสดีค่ะ
เป็นที่
อ่ะอ่ะสวัสดี
มานำกัน
ขอบคุณโรง
แม่
เป็นงานสงกรานต์ปีใหม่ประเพณี
ทาน คุณยาย
อ่า
แดงแก้ว
ที่จังหวัด
เป็น
คุณ
หนองคาย
วัฒนธรรมของ
เหนื่อย
อยู่ที่วัฒนธรรม
อีสาน
จากวัดป่าหลวงและคณะนะครับ
จังหวัด อ่า หนองคายเพิ่นได้เชิญคุณ
ดูแลโรง
เอาบ่
พ่อคุณแม่มา
ทานวันนี้
สวนมาละ
เนื่องจากในงานมื้อนี้เป็นงาน
ส้มตำโจ๊ก
ใหญ่งานปีใหม่ของวันสงกรานต์ที่วัดพ่อพระไสย
ส้มตำ อาหารพื้นบ้าน อร่อยอร่อย นะครับ
ได้มากราบ
ขอบคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็ขอบคุณคุณยายกา
มากราบพ่อพระไสยได้มา หดน้ำหด
นะครับขนมครกอร่อยอร่อยของคุณยายกา
น้ำพ่อพระไสยเพื่อเป็นสิริมงคล
มาลำน้ำหอมบ่ครับบ่เนี่ย
พร้อมกับทีมงานด้วย
มาลำน้ำพรจังน้อยในก็ได้
อ๋อ
ทีมงานมีใครบ้างเอ่ย
ได้ลำละทั้งแม่ทั้งน้องนี่ล่ะ
ทีมงานก็
ครับครับ
ลำน้ำกันนี่ล่ะอยู่นี่ล่ะเพื่อ
จะมีคุณยาย
ครับ
สืบสาน
คุณยายอะไรเนี่ย
ศิลปะวัฒนธรรมหมอลำพื้นบ้าน
คุณยาย
ครับผม
โดย
กาบนั้นคุณหมอเนื้อหมอแรง
สภาวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายเป็นผู้รับผิดชอบ
คุณยายวารีโฮภู
อ่า
แล้วก็คุณยายลำพูนเพชร
พ่อกับแม่นี่ล่ะ
อ่ะ
ทั้งหมดทั้งปวงนี่แหละครับ
ลำพันธ์
เอา
จะดอยจะเสด็จลำ
นะครับ
นะครับ
ผู้ที่ฝ่ากระแสความร้อน
อ่ะ มีหลายคนสัมภาษณ์เอาคุณ
เป็น
จากเตาขนมครก
คุณแม่มาช่วงกันเนาะ
จ้าสวัสดีพี่น้อง
รังสรรค์มาเป็นขนมครกอร่อยอร่อย
มาเอาบุญ มาเอาบุญกับบ่แม่นมาซื่อๆมามาลำพร้อมให้คนฟัง
ให้กับพี่น้อง ถ้ากินขนมครกแล้ว
มากล่อมเข้าเจ้าเข้าเจ้ามาทำบุญมา
กินหลายคนมันแพง มีโรงทานน้ำชาโอเลี้ยง
อาไต่ธูปไต่เทียนมา อาหดน้ำหลวงพ่อพระไสยเป็น
จากคุณแม่หนูแดงแก้วพลายงาม
หัวใจอันสำคัญของคนภาคอีสานเราโดยเฉพาะเจ้า
พร้อมบุตรหลาน มอบให้ฟรี
ยี่สิบจังหวัด
อีกต่างหาก
สมาคมแต่ละสมาคมสภาแต่ละสภาหน่วยงานแต่ละหน่วยงาน
เปิดเสียงมาทางโน้นเออเนี่ย
องค์กรแต่ละองค์กรต้องมา
ครับผม
มาให้นี่ให้ได้เบิดสุคน
นะครับมาเลยครับมาเลย
หมู่แม่ก็มา
ลูกหลานหลวงพ่อพระไสยทุกท่านทุกคน
นำหมู่เพิ่นพาลูกพาเต้ามา
นะครับ
มีหน้าที่ลำก็ลำให้เพิ่นฟังมากราบแล้วก็มาขอพร
อ่าร้านค้าร้านขายขายดีหรือเปล่าวันนี้ นะครับ
ให้อยู่ดีมีแรง
ตอนเย็นก็อย่าลืมนะครับ
ต้องการความสงบ
หนึ่งรุ่งทิวา
บ่ต้องการความหักความพังบ่ต้องการความขี้ดินถมหน้าก็เลย
อำนวยสิน ไหม นะครับ
ได้ยินว่า
คณะหมอลำตอนเย็นนี้
โอ้เพิ่นเฮ็ดจัดใหญ่ว่าซั่นปีนี้สิแม่นอยู่
ผมช่วยบอยตีใช่สอนแจกจางปา
มีหมอลำหมดสู่มื้อเอาโลดพี่น้องเอ้ย
สบายดี
พอมาก็มาแน่เด้อมาเอาบุญมาเห็นกัน
อ่า นะครับคุณครูบอลบ้านควนวัน
พ่อปอฉลาด ศิลปินแห่งชาติเป็นด็อกเตอร์อีกพร้อม
ส่งเข้าประกวด
หมู่เจ้าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิพ้อเลาง่ายๆบ่แม่นบุญปานนี้แล้วมาสิเห็นเลา
หนึ่งรุ่งที่วาเครื่องเสียงมาเรียบร้ อย
อัน
อืมอ่ะ
ตัวจะไปกี่ทุ่ม
ผู้นี้ก็
อ่าคุณย่า
ว่าลูกกกก็ได้ว่า
ตัวมาตอน
บ่ได้
ลูกไผ่ก็
เย็นใช่ไหม
จ้า
แม่นเนี่ยก็ผู้หนึ่ง
แลกกันอยู่ข้าง
เพิ่นชื่อหยัง
หมอลำมุกดา
ตรงตรง
คุณลำ
ลำบ่แม่นอีหลาผู้ใดเด้จน
ตรงข้างที่เขา
ลำจนขี้หินแตกพุ่นเด้ยัง
บูชาพวงมาลัย
ล่ำจนได้ผัวศิลปินแห่งชาติ
ครับผมเชิญเลยครับ
เออลำจนได้ผัวศิลปินแห่งชาติ
มีเยอะครับตังมีเยอะ
เอาคุณย่าบุญนาเว้าหยังแหน่
นะ อนุเคราะห์การแลกตังโดย
จ้าพี่น้อง
นั่งใกล้ๆกันผัวกับเมียก็
พระบรม
แชทคุยกันเนาะเว้ย
มื้อนี้มาบุญประจำปี สรงน้ำพระไสยน้องหลวงพ่อพระไสยของเฮาจังหวัดหนองคาย
นะครับ มีท่านประธานควบคุมดูแล
พี่น้องมาหลายหลาย
และยัง
แตกยั่ว
แลกแบงค์ร้อยแลกไปแบงค์เศร้าของข่อยได้ไม่กินจอบ
ยั่วอยู่มาแต่สารทิศ
มาแต่ลาว
มาแต่อุบลก็หลายมาแต่ลาวก็หลาย
ยืนจอบเอา
มาตั้งแต่พู้น
พระเจ้าพระเจ้าเขาเมื่อพระ
แต่ขอนแก่น มาตั้งแต่โคราชก็มีเห็นเขาเจ้าถาม
ครับเอ เจ้าที่จากมูลนิธิ
ขึ้นไปไหว้
มาทัวร์
ผู้
อยู่
แล้วครับ
พัฒนาชั้นสองการศึกษานะครับ
โบสถ์ ก็มีอยู่ข้างล่าง
มาขอพร
ดูแลในการแลกตังค์นะฮะ
ก็มีมาขอพรเพิ่น
ขอพรพอ
อืม
แลกเหรียญเป็นตังค์
พระไสยเฮา
มาเด้อมาเอาบุญเด้อค่ะเด้
มีความ
ผู้
อ
กระทั่ง
บ้านผู้เมือง
ผู้ใดมาไหว้หลวงพ่อพระไสยแล้วสิมีโชคมีลาภ
ถึงเรียกงวดสิมานี่แหละ
สิถูกรางวัลที่หนึ่ง
อ่าครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
เวสสุวรรณ
แล้วก็รับดอก
ครับ
ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ไปแลกเลยครับแลกเลย
นี่แหละ สัมผัสสามเท่า
อ่ามีใบแลกตังค์ให้นะครับ
<laughs> ครับผม ขอบคุณครับ